ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ขอจุดฟาร์มเมืองสามสิบเข้ามานะ เอาจริงๆผมก็ เคยพูดไปแล้วนะว่าไม่แนะนำให้เวลสามสิบมาฟาร์ม แต่ถ้า ถ้าไม่อยาก ขี้เกียจเก็บเวลแล้วก็อยากฟาร์มแค่เวลสามสิบก็ เดี๋ยวจัดให้กันแล้วกัน ก็มันก็ มันมันไม่ดีนะ ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าเวลสามสิบมาฟาร์มมันไม่คุ้มแล้ว ยิ่งช่วงนี้ rate M ราคาตกหนักๆก็ ไม่คุ้มมากเลย น่าจะได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณ หนึ่ง เอ็ม มั้งเต็มที่ เต็มที่น่าจะได้ หนึ่ง เอ็ม นะ เอ่อ ตัวนี้ตัวแรกนะ หญิงสาวกับวันที่สดใส ตัวนี้เป็นรู้สึกจะเป็น เอ่อ จุด drop ชิ้นส่วนนะ จุด drop ชิ้นส่วนของมีล็อกนาย drop สองชิ้นนะ ชิ้นที่สี่กับห้ามั้ง ถ้าจำผิดก็ช่างมันก็แล้วกัน แต่ drop คิดว่า drop แน่ๆแหละ เพราะเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้ฟาร์มประจำนะ ก็แนะนำให้วิ่งลายนี้นะ วิ่งมาเก็บจุดล่างแล้วก็ไปจุดกลางจุดบนนะ เนี่ยไล่ลงล่างแล้วก็ขึ้นบน แล้วก็อ้อมมาเข้าจุดสุดท้าย ตัวนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีกับ ยี่สิบสามสิบ วิมั้ง รถผมวิ่งประมาณสามร้อยอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ยางแล้วก็ ไม่ได้บัฟด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนยังใช้ฟาร์มกันอยู่ แล้วก็ยังน่าฟาร์มอยู่ก็สาวเลี้ยงเต่าก็ยังอยู่ยงคงกระพันเหมือนเดิมนะ ยังเป็นตำนานเหมือนเดิม ก็สาวเลี้ยงเต่าก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบห้าถึงสองนาทีนะ ก็ drop ตั้งแต่พวกเครื่องนั่นแหละ หนึ่งจุดเก้า มั้ง แล้วก็เซตร้อยห้า แต่ผมชอบฟาร์มอะไรที่มันทำรอบมากกว่านะ เนี่ย นี่ตัวที่สามที่ผมแนะนำนะ หนุ่มนักฟุตบอล ตัวนี้ใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบถึงสามสิบวินะ แล้วแต่ buff แล้วแต่รถของคน ที่มาฟาร์มด้วย ก็เมืองสามสิบก็ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าเอาจริงๆก็แนะนำให้เอาเวลาไปเก็บเวลแล้วก็ไปฟาร์มเมือง สามห้าดีกว่า เพราะว่าเมืองสามห้าก็ ไม่แย่นะ ทุกวันนี้ก็ไม่แย่ ในหนึ่งชั่วโมงก็ ถือว่ายังดูดีอยู่ ถือว่ายังมีคนฟาร์มคนเล่นกันเยอะอยู่ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอัปเดตจุดฟาร์มเป็นคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตจุดฟาร์มประจำเดือนไปเลยก็แล้วกัน ก็เมืองสามห้าผมก็ยังแนะนำสองตัวเดิมนะ จุดยอดนิยมก็ยังเป็นนักสืบจมูกไวแล้วก็ หนุ่มโชคลาง ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ที่ไม่เคย ฟาร์มหรือว่าเพิ่งซื้อ ไอ ดี มาเวลสามห้าอยากฟาร์มเนี่ยก็นี่นะ ตัวแรกนะ นักสืบจมูกไว ตัวนี้สามารถวิ่งเป็นตี้ได้หลายคนนะ สองคนจะดีที่สุดเพราะว่า จุดมันกว้าง แต่นักสืบเขาวิ่งกันสอง สองคนสามคนอยู่แล้วแหละ หาเซิร์ฟที่คนเยอะๆแล้วก็ไปหาเพื่อนวิ่งเอา ก็พามาดูนะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ ก็ชั่วโมงหนึ่งน่าจะตก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เอ็ม น่าจะได้อยู่นะสำหรับนักสืบจมูกไว แล้วก็หนุ่มโชคลางด้วยตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้สามารถวิ่งคนเดียวได้นะ ไม่สามารถเดี๋ยวมันต้องวิ่งคนเดียว เออ ใช้เวลาพอๆกันนะ ประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทียี่สิบวิ ก็ค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วแต่ความชำนาญเส้นทางแล้วก็ไอ้นี่ด้วย แล้วก็รู้สึกแพทนี้หรือว่าอาจจะแพทก่อนหน้านี้ด้วย เพราะว่าไม่ได้เช็ค เพิ่งมาเช็คก็นี่แหละ ที่ให้หาจุดฟาร์มเมืองสามสิบนี่แหละ ผมก็เลยมานั่งเช็คนะ ก็ต่อจากคลิปไอ้นี่เลย หัวร้อนเมือง ไอ้หัวร้อนเปิดสีไปนะ ก็เขาอัปเดตมาให้ เอ่อ อะไรนะ ตัวละครบาริสต้าจอมโอหังมันวิ่งหลายคนได้นะ ก็มันก็เป็นตัวละครที่ไอ้ เอ็น พี ซี ต้องเรียกว่า เอ็น พี ซี เป็น เอ็น พี ซี ที่เมื่อก่อนนี้ต้องวิ่งคนเดียวนะ เพราะว่าวิ่งหลายคนไม่ได้ เนี่ย บาริสต้าจอมโอหังก็ผมเคยทำไปหมดแล้วนะ พวกไอ้นักสืบ พวกไอ้นี่หนุ่มโชคลางในคลิป เต่าทองของ เอส แอล อาร์ นะ สามตัวนี้เมืองสามห้านี้ทุกตัวนะ drop drop เต่าทองของ เอส แอล อาร์ หมดเลย แต่ว่าแล้วแต่ชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าบาริสต้าจอมโอหังเนี่ย เพิ่งจะอัปเดตมาไม่ patch นี้ก็ patch ที่แล้วแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่ได้เช็ค แต่ว่าตอนนี้สามารถวิ่งหลายคนได้แล้ว วิ่งสองคนสามคนได้นะ แต่ก็คนส่วนใหญ่ที่มาวิ่งกันเขาก็จะใช้ประมาณสามคนแหละ มันทำรอบได้เร็วขึ้นประมาณสองนาที เอ้ย ประมาณหนึ่งนาที เนี่ย ถ้าวิ่งสามคนก็หนึ่งคนเก็บจุดนี้ อีกหนึ่งคนเก็บจุด เก็บจุดนี้ แล้วก็อีกคนนึงก็อ้อมเก็บสองจุดนะ แล้วก็เข้ามาเข้าจุดสุดท้ายก็คร่าวๆประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทียี่สิบวิ ก็นี่ก็เป็นจุดใหม่ของเมืองสามห้านะ ถ้าใครยังไม่รู้หรือว่าไม่ได้มาเช็ค แต่ก็พอๆกันแหละ ถ้าใครเบื่อลายวิ่งของนักสืบหรือว่าเบื่อหนุ่มโชคลางก็ยกตี้ตัวเองมาวิ่งบาริสต้าจอมโอหังได้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกช่วงนี้จะไม่มีอะไรที่ฮอตเท่ากับเพชรดำนะ ผมว่าเพชรดำน่าจะฮอตที่สุดละ แล้วก็เมืองสามห้าก็เหมือนเดิมนะ ไอ้สองตัวที่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้อะไรวิดีโอวิดีโอสักอย่างแล้วก็ ทู บี เอ็ม ก็ยังฟาร์มได้เหมือนเดิมนะ ถ้าใครไม่อยากฟาร์มเต่าทองก็ไปฟาร์มโยนเครื่องก็แล้วกัน มันก็ยังโอเคกว่าเวลสามสิบฟาร์มอยู่ เพราะว่าทำรอบหนึ่งนาทีค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ เผื่อได้เต๋าขาวมาเปิดได้เหล็กคุณภาพสูงด้วย ราคาค่อนข้างที่จะดีนะ ช่วงนี้ชิ้นละสองหมื่น แล้วก็ฟาร์มไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้ฟาร์มไข่ฮองดูหรือว่าไข่ของคิมซิล คนขับรถใหม่อะไรพวกนี้ก็ผมว่าราคาช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า เอ็ม มันราคาตกก็ชิ้นละ สี่แสน สามแสนเจ็ด ถึงสี่แสนนี่ก็ต่อชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะโอเคอยู่ น่าจะไม่ตกจาก สอง เอ็ม นะ ถ้าดวงไม่หมาจริงๆ แล้วก็ ไม่รู้ดิ เมืองสี่สิบผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเพราะ เพราะว่าเพชรดำช่วงนี้ก็รู้สึกจะขายดีนะ ราคาก็อาจจะดีดขึ้นไปถึง สอง เอ็ม เกือบเกือบ สาม เอ็ม หรือว่าตกลงมาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ไม่ตกจากนี้นะ ราคาเพชรดำ ผมก็ยังมีสองตัวของผมเหมือนเดิมแหละ My Idol ของผมก็เมืองสี่สิบก็คุณป้าผู้เกี้ยวกาดแล้วก็ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็นนะ คุณป้าผู้เกี้ยวกาดก็อยู่ตรงคิงดองเนี่ย ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ หนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทียี่สิบวิไม่เกินนะ สำหรับความชำนาญเส้นทางแล้วก็ความเร็วของรถของแต่ละคนก็อยู่ที่ประมาณนี้ ผมเคยทำเวลาดีที่สุดคือหนึ่งนาที แล้วก็แย่ที่สุดก็ประมาณนาทียี่สิบวิ ก็แล้วก็เนี่ยผู้เชี่ยวชาญคริสตันก็เหมือนกันนะ ตัวนี้จะอยู่ที่เวลาประมาณหนึ่งนาทีสิบถึงหนึ่งนาทียี่สิบ ก็ทำรอบได้ก็น่าจะดีที่สุดแล้วก็ ช่วงนี้ก็โบนัสวันเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งดีด้วย มีทั้งสองรอบกดใบคูณเข้าไปเนี่ย โอ้ถูกมากเลยซื้อเก็บไว้ดี เผื่อมาทำคลิป ยังไม่แพงเลยนะสำหรับราคาเพชรดำช่วงนี้ แล้วก็รู้สึกจะมีคนบิงใช้เยอะด้วย มันมีอะไรให้ใช้เยอะขึ้นนะสำหรับเพชรดำ แต่ว่าถ้าใครอยากวิ่งเส้นทางตรงเนี่ย ก็เนี่ยเอาไปอีกสักตัวก็แล้วกันสำหรับฟาร์มเพชรดำ ตัวนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสองนาทีนะ ถ้าเกิดผมลองวิ่งดู ตัวนี้ใช้สองนาที แต่ว่ามันวิ่งเส้นตรงวิ่งง่ายนะ เนี่ยจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม จุดสี่ มันวิ่งง่าย แล้วแต่ความชอบนะ ให้เลือกสามตัวนี้ก็เลือกเอาก็แล้วกัน เพราะเพชรดำไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แต่สำหรับใครบางคนที่ ชอบที่จะไปฟาร์มจุด drop เซตแต่งไอ เนี่ย เขาเรียกอะไร เล็กยาร์ดอ่ะ เออเขาเรียกอะไร ชิ้นส่วน เออ ชิ้นส่วน บิงโกของเล็กยาร์ดเนี่ย ก็ราคาดีอยู่นะ ชิ้นละแสน ใบบิงก็แสน เนี่ยเจ็ดหมื่นถึงแสนก็ แล้วก็มีโอกาสลุ้นเพชรดำ แต่ว่า มันก็จะใช้เวลาในการวิ่งนานขึ้นอาจจะประมาณน่าจะราวๆสองนาทีมั้งแต่ละตัวที่ผมเคยวิ่งเมื่อก่อน ก็ แต่มันก็มีอะไรที่เพิ่มมานะ เพราะว่าไอ้สามตัวที่ผมแนะนำตรงนี้เนี่ยมันมีแค่เพชรดำที่ มีราคา อย่างอื่นก็โยนเครื่องโยนอะไรไปก็ได้ค่าใบคูณคืนนี่แหละ ก็น่าจะได้แค่ค่าใบคูณคืนนะสำหรับ พวกนี้ที่โยนเครื่องไป แต่ว่าถ้าไปวิ่งฟาร์มจุด drop ของเล็กยาร์ดก็ มันจะได้ชิ้นส่วนมาด้วย แล้วก็อาจจะได้เงินเยอะขึ้น แล้วก็มีลุ้นเพชรดำ drop สองถึงสาม ชิ้นนะ ถ้ากดใบคูณ ชั่วโมงนึงก็ เก้าถึงสิบ ใบ ใกล้ เก้าถึงสิบ ชิ้นเพชรดำก็มันก็ราคาดีนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ รู้สึกจะ สองสาม วันก่อน มันขึ้นไปถึง สาม เอ็ม ซี เอ็ม เลยนะ สาม เอ็ม กว่าๆเลยมั้ง ผมก็เช็คราคาตลาดอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะ ไม่ใช่ว่าหายไปไม่ทำอะไรเลยนะ ชิบหายไปเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ได้อัดไว้ให้ดูเฉยๆนี่แหละผมชอบมาแอบเล่นเปิดเล่นของผมเองคนเดียว ถ้ามันไหลมากจริงๆถึงจะมาอัดคลิปนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปจุดฟาร์มประจำเดือนก็แล้วกัน ไหนๆก็ได้มาอัดคลิปแล้วก็อัปเดตให้ไปเลย ก็ดีที่สุดตอนนี้ก็แนะนำว่าเป็นเพชรดำนะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น สามตัวของ จุด drop เต่าทองของ เอส แอล อาร์ ก็จะมีบาริสต้าจอมโมหังที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็นักสืบจมูกไวอยู่ตรงนี้ แล้วก็หนุ่มโชคลาง ที่เหลือก็เป็น ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ทู บี เอ็ม กับอะไรวิดีโอสักอย่างนี่แหละ แล้วก็อื่นๆก็ พวก ใส่นกไฟนะ พาเด็กวิ่ง แต่อะไรก็ไม่ฮอตเท่าเพชรดำนะ ผมพูดจริงๆสำหรับแพทนี้ สำหรับช่วงนี้ด้วย เพราะว่ามันขายดี แล้วก็มีคนใช้เยอะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปละ